ดูรายละเอียดเรื่องวงจรนะฮะซึ่งก็แน่นอนทุกๆจุดเนี่ยที่เราเข้ามาเรียนรู้เนี่ยนะจะเป็นเรื่องของการ เรียน ผ่านวงจรผ่านไดอะแกรมผ่านภาพบอร์ดจริงผ่านเมาส์ชี้มีคำอธิบายนะฮะแล้วที่สำคัญเลยมีเอกสารหรือวงจรที่พิมพ์ด้วย laser printer นะครับ ประมาณนะโดยประมาณ 180 หน้านะครับโดยประมาณนะเอกสารหนามากนะครับก็ลองเทียบกับ iPhone 13 Pro Max ตัวนี้นะหนาถึง 2 เท่าเลยของ 13 Pro Max คือเอกสารเนี่ย100 กว่าหน้านะมีไดอะแกรมสีแจกให้นะครับอ่ะทีนี้ในรายละเอียดนะฮะ ก็ เมื่อ สมัครเข้ามานะ ผมก็จะส่งสื่อที่เป็นไดแกรมสีแบบนี้ให้นะครับพิมพ์ด้วย laser printer กระดาษ A3 มีวงจรอีก100กว่าหน้านะฮะ100กว่าหน้าเลยประมาณ183หน้า นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนาะก็จะมีสื่อพวกเมาส์ชี้มีคำอธิบายอะไรต่างๆนะฮะอันนี้ก็ประกอบการเรียนเพราะระหว่างเรียนเนี่ยนะฮะผมก็จะ วกเข้ามาในจุดที่ อุปกรณ์หลายๆตัวที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยรายละเอียดทุกๆจุดเนี่ยนะครับ อธิบายทุกๆหน้าของเอกสารที่เป็นกระดาษเลย นะคือเรียกได้ว่าเรียนทั้ง วงจรผ่านคอมของเรานะผ่านเอกสารแล้วก็บนเอกสารก็สามารถเขียนหรือบันทึกอะไรที่มันเป็นประโยชน์ได้นะอ่ะทีนี้นะฮะ มาดูเรื่องของสิ่งที่จะแจกให้ด้วยนะครับก็จะเป็นวงจรที่สามารถค้นหาอุปกรณ์บนบอร์ด ที่สามารถค้นหาอุปกรณ์บนบอร์ดจริงเนาะหรือไดอะแกรมแล้วก็บนวงจรได้นะครับผมยกตัวอย่างนะฮะผมกำลังค้นหาตัว IC ตัวนี้นะฮะชื่อ Dombra นะฮะ U4006 ตอนนี้หลายคนอาจจะไม่รู้จักหรอก IC ตัวนี้แต่เดี๋ยวในการเรียนเนี่ยผมจะอธิบาย อย่างละเอียดเลยว่า Dombra ทำหน้าที่อะไรเป็น IC ชนิดใดทำอะไรนะทำอะไรบ้างนะอ่ะผมกำลัง copy U4006 นะครับเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้ามาบนบอร์ดจริงนะคลิกอีกหนึ่งครั้งนะครับมันก็จะวิ่งมาบน Layout นะนี่คือ Layout นะฮะของ iPhone 12 Pro Max และคลิกอีกหนึ่งครั้งก็จะวิ่งมาที่วงจร ก็ เราก็จะเห็นรายละเอียดตั้งแต่วงจรเนาะตั้งแต่ ตำแหน่งของอุปกรณ์บนบอร์ดจริงแล้วก็ไดแกรมเนาะไดแกรมเราก็ได้เห็นว่า IC ตัวนี้เนี่ยมัน ทำหน้าเชื่อมต่อกับอะไร นะ U4006 เนี่ยนะครับ เราได้เห็นว่ามีมันทำหน้าที่อะไรอะไรหลายๆอย่างนะอ่ะหรือนะครับหรือ ตัวนี้นะตัวนี้ก็ทำหน้าที่ผลิตไฟที่ชื่อVDD Boost นะครับแน่นอนตัวนี้มีจุดกำเนิดมาจาก VDD main U 4200นะเราคลิกหนึ่งครั้งนะครับเห็นไหมจะเป็นแถบคลุมตรง U 4200บนไดแกรมคลิกอีกหนึ่งครั้งนะก็จะมี วิ่งมาบนบอร์ดจริง นะครับแล้วคลิกอีกหนึ่งครั้งก็จะมีวิ่งมาที่ไดแกรม นะ วิ่งมาที่ layout นะครับตัวนี้เขาเรียก component layout คลิกอีกทีหนึ่งนะครับก็จะวิ่งมาที่วงจร ก็ เราก็ได้เห็นทั้งวงจรไดอะแกรมแล้วก็ ตำแหน่งอุปกรณ์บนบอร์ดจริงหรือ C เหล่านี้เราก็สามารถ Copy เพื่อค้นหาได้นะครับลองดูนะ C 4200 ตัวนี้ ก็จะอยู่ตรงนี้นะหรืออุปกรณ์ตัวเล็กๆนะครับเราก็สามารถค้นหาบนบอร์ดได้ นะประโยชน์พวกนี้คืออะไรบางครั้งนะฮะเครื่องอาจจะมีการซ่อมมาแล้วนะหรืออุปกรณ์บางตัวถูกยกไปหรืออุปกรณ์บางตัวไม่มั่นใจว่าเฮ้ยมันอยู่ในภาคไหนอยู่ในส่วนไหนหรืออยู่ในส่วนไหนของวงจรใดนะครับเราก็ คลิกอย่างนี้ได้เลยนะครับเนี่ย C4210 นะครับคลิกอีกทีหนึ่งก็จะวิ่งมาที่ตำแหน่งของLayout นะคลิกอีกทีหนึ่งนะครับก็จะวิ่งมาที่วงจร นะครับอันนี้ก็จะวิ่งมาที่วงจร ประโยชน์ก็คือเราก็ได้เห็นตำแหน่งที่เราคลิกนะได้รู้ว่าไอ้มันเชื่อมต่อกับ IC อะไรบ้างนะคลิกอีกทีหนึ่ง นะคลิกอีกทีหนึ่งนะฮะ ถ้าสิ้นสุดการค้นหามันก็จะโชว์ว่าสิ้นสุดการค้นหาแล้วก็คลิกอีกทีนึงก็จะกลับมาเริ่มต้นการค้นหาในตำแหน่งที่วนลูปกันเหมือนเดิมนะ คือไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเล็กนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นการค้นหาตัวใหญ่นะอุปกรณ์ตัวเล็กๆค้นหาได้หมดนะครับผมขอยกตัวอย่างอีกสักจุดหนึ่งนะ ตัวนี้ C1927 ซึ่งบางทีเราก็ไม่รู้หรอกครับว่า C1927 เนี่ยอยู่ในตำแหน่ง ของวงจรอยู่ในส่วนใดอยู่ในวงจรอะไร นะ ก็จะวิ่งเข้ามาที่ Layout นะครับนะวิ่งเข้ามาที่ Layout ก็คลิกอีกทีหนึ่ง ก็จะวิ่งมาที่วงจรอย่างน้อยนะฮะเราก็ได้รู้ว่า อุปกรณ์ตัวนี้อยู่ในกลุ่มของวงจรอะไรนะ U4 U1000 ตัวนี้ก็คือตัว CPU นะครับเรา ก็ได้เห็นรายละเอียดปลีกย่อยมากมายเลยคือเอาเป็นว่าอุปกรณ์ทุกตัวบนบอร์ดบนวงจรบนไดแกรมค้นหาได้หมดนะครับผมขอยกตัวอย่างอีกจุดนะ อย่าง C R อนุกรมแล้วกันนะฮะตัวนี้เป็น R อนุกรม R 1960 Ctrl C อันนี้เป็นวงจรจริงของ iPhone 12 Pro Max เลยนะครับ เห็นไหม อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยถ้าไม่มานะเส้นทางของไฟขาดแน่นอนนะครับ 1960 คลิกอีกทีหนึ่งนะก็จะวิ่งมาที่ตัวไดแกรมนะ layout นะฮะตอนนี้ทันโทษเรียกว่า layout นะครับ คลิกอีกทีหนึ่งก็จะกลับมาที่วงจรนะ ก็จะกลับมาที่วงจร อันนี้เราก็สามารถลดขนาดให้ เห็นสภาพแวดล้อมกว้างๆได้นะครับ ตัวนี้ แปลว่า อันนี้เป็นวงจรจริงนะครับของ iPhone 12 Pro Max เลย นะ ก็ คือผู้ที่สมัครมานะครับ ก็จะได้ทั้งวงจรทั้งไดแกรมภาพบอร์ด รวมทั้งเมาส์ชี้มีคำอธิบายนะครับรวมทั้งเมาส์ชี้มีคำอธิบายต่างๆนะฮะแล้วก็อันนี้ไม่ใช่แค่เป็นเมาส์ชี้มีคำอธิบายอย่างเดียวนะครับ นะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราสามารถนำเมาส์ชี้ บนอุปกรณ์เหล่านี้แล้วสามารถคลิกนะฮะ คลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะลิงก์เข้าไปใน One Click อีก นะมันก็จะลิงก์เข้าไปใน One Click อีกถ้าเราล็อกอินหรือลงทะเบียนไว้นะครับมันก็จะ วิ่งเข้ามาในจุดที่เรากำลังคลิกเมื่อสักครู่นี้เลย นะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับ คนที่ได้เรียนเพื่อพัฒนา เพื่อเรียนรู้นะครับที่สำคัญเลยเรียนผ่านเอกสารเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจง่ายเพราะว่าเราสามารถที่จะ จดหรือ บันทึกหรือ อะไรที่ไม่เข้าใจก็สามารถกลับมาย้อนหลังกลับมาชม หรือมา เขาเรียกอะไรหรือมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมจากการค้นหา จากการ ใช้สื่อเพิ่มเติมได้นะครับเมื่อสักครู่นี้ที่ผมให้เราคลิกเนะไอ้3จุดไอ้ L 3ตัวเมื่อกี้แหละที่เอาเมาส์ไปชี้นะ L 3ตัวนี้นะข้างในเราก็จะเห็นรายละเอียดของ L อีกมันก็จะมีลูกศรมีเส้นทางไฟอย่างละเอียดนะครับ ใน One Click ก็ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเอาเป็นว่า ผมจะแจ้งรายละเอียดผ่านหน้าเฟซนะครับว่า คอร์สเนี่ยค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เนาะ แล้วก็ให้เราพิจารณาดูแล้วกันนะครับสำหรับครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่เราเอาวงจรแบบละเอียดจริงๆ มาสอนกันนะครับนะ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับทุกท่านที่กรุณาติดตามชมสวัสดีครับ